โบวี่นะครับผม ตอนนี้ครับผมก็คนอ้วนก็ นำหญ้า เนเปียครับผมมาให้กับทีมงานของเรานะครับผม แล้วก็ นำขนมน้องน้องช้างนะครับผมนำขนมมาให้น้องช้างครับผมกินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูแล้วครับผม เพราะว่าไลฟ์สด สัญญาณไม่ดีครับผม นี่นะครับ ก็รถขนหญ้าของเรานะครับผมก็ กำลัง คนกับกับคนลิงก็กำลังลงหญ้าครับผม นี่ก็ เอฟ ซี อีกท่านนะครับผมนี่ ชอบช้างมากเลยครับผม จ่าเหมียวครับผม จ่าเหมียว นั่น กินเลยกินเลย จ้า กินเลยกินเลย กินเลยครับกินเลย เออ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณไปทางพี่กุ๊ก และพี่นุกนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมที่ เมตตาให้กับซุ้มทีเด็ดหลังสนามบินของเรานะครับผมที่ ให้ได้ กินขนมครับหวานๆครับผมทำคลิปไว้แล้วครับผมเดี๋ยว ให้พี่ๆ เอฟ ซี ครับผมรอชม รอติดตามครับผม เดี๋ยวพาพี่ๆ เอฟ ซี ไปดูช้างกันครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับพามาเที่ยวป่าครับผมพาพี่ เอฟ ซี มาเที่ยวป่าครับผมวันนี้ครับผม นี่พังดอกคูณของเราครับผม สงสัยอิ่ม ถึงถึงเถอะถึงถึง <laughs> ดอกคูณครับผม สาวดอกคูณครับผมที่ ควรอ้วนเคยพูดให้กับพี่พี่ เอฟ ซี ได้ ฟังนะครับผมว่า ช้างเชือกนี้ ที่ มีโอกาสจะท้องหรือว่าไม่ท้องนะครับผม คนอ้วนก็ยังให้ไม่ถึง <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่แต่ให้พี่ เอฟ ซี ครับสังเกตดูครับผมดูดูดู เห็นไหมครับ นี่ นี่ตึงตึงตึง แล้วก็จะ ตก ตกมันหรือว่า ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่า มีการ นี่ครับตกมันที่ นี่ครับนี่ ตรงนี้ครับผม ครับวันนี้หาครับเมื่อเมื่อวานตกครับ ขอบคุณ นี่ ดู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  พี่กระทอง ดูครับผมให้พี่ เอฟ ซี ดูครับผม นี่ครับ ก็ยังไม่แน่ใจครับก็ยังห่วงๆอยู่ครับผม <laughs> สวัสดีครับผมพี่เบล <laughs> สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้พาพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามาที่ป่าสนามบินนะครับ สวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวเที่ยงครับผม <laughs> น้องๆของเรายังไม่ได้กินแล้วครับผม <laughs> ทางนี้ยังไม่ได้กินเลยครับผมทางนี้ก็กำลัง ไปซื้อกับข้าวครับผมกำลังไปซื้อตำส้มครับผม ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นส้มโอครับผมนู่นนู่นส้มโอ ดูดอกคูณนะครับผม ได้ ยังสวัสดีทุกท่าน นะครับผมสวัสดี ทุกคอมเมนต์นะครับผมทุกกำลังใจ บูวี่นะครับ ป่าใหญ่มากครับผมป่านี้ครับผม หญ้าเพกนี่ นี่ครับหญ้าสวยครับ ดอกคูณกิน ท้องป่องแล้วครับ ครับเดี๋ยวพามาดู ภูผากับแม่โบวี่ของเราครับผม กินตำสม กันเหรอ ครับผมพี่กุ๊กครับผม มาแล้วบ่เบอร์มาสิ เอาแต่งเขาแล้วครับแต่งเขาแล้วครับผม ขอบคุณนะครับคุณพี่กุ๊กคุณพี่นุกครับผมสำหรับ ทีมงานของเราครับผม ทุกเชือกครับผม นี่ครับผม มาดูครับภูผากับแม่โบวี่ครับผม เขากินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับผม แซ่บบ่ภูผา อร่อยมากครับ <laughs> อร่อยมากๆเลยครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ อร่อยมากแซ่บมากครับผม แม่กับลูกเขาอยู่ด้วยกันครับ ภูผานี่สูงกว่าแม่โบแล้วครับผมนี่ ดูสิครับผมพี่ เอฟ ซี ครับผมดูดูครับผม วันก็ได้ไปรับขนมมาจากช่องสีดอคุณเงินแล้วนะครับ จากคุณพี่นุกครับผม คุณพี่นุกที่ส่งมาให้ครับผม ส่งให้น้องภูผาครับผมและทีมงานนะครับผม มาด้วยกันครับผมนำมาด้วยกันกับของคุณพี่กุ๊กนะครับผมเป็นขนมข้าวโพดอบหอมหวานมันนะครับผม ที่ จะได้กิน ร่วมกันนะครับผม เพราะอ้วนก็ทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวให้พี่พี่ เอฟ ซี เขาไปเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมว่าเชือกคลิปกันนะครับผมว่าเชือกไหนกินบ้างหรือไม่กินบ้างครับผม ก็ไปถึงบ้านสีดอคนก็ปุ๊บ คนรักก็บอกว่าคนอ้วนผมจะบอกนะ พรุ่งนี้ มีงานวันเกิดของน้องเอิร์ธ อ๋อ ครับคนรักบอกแล้วครับผมว่ามีงานวันเกิดของน้องเอิร์ธครับผม ก็มี อาหารหลายอย่างครับผมเป็นของหวาน ของหวานแล้วก็พวก ขนมจีนครับผมแม่น้องเอิร์ธจะทำให้ พวกเราท่านใดที่ไปครับผม ก็เชิญพี่พี เอฟ ซี ครับผมทุกท่านนะครับผมมากินด้วยกันเด้อ แล้วก็มีครับผมมีข่าวดีอีกด้วยครับผมว่า สีดอขุนเงิน เงินควรรักนะครับผมจะทำโรงช้างนะครับผมให้กับสีดอขุนเงินนะครับผม ก็พี่พี เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผม อย่าลืมนะครับผมก็ฝากครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสีดอขุนเงินด้วยนะครับ ฝากด้วยครับผมฝากแม่แม่พี่ เอฟ ซี ครับผมทุกท่านนะครับผมจากช่องพายภูผาพังโบวินะครับผมเป็น ฝาก ทุกท่านนะครับผมที่ครอบ เป็นครอบครัวให้กับสีดอขุนเงินด้วยเด้อ ตอนนี้ครับ น้องๆของเราครับกำลังกินข้าวครับผมกับคุณตาเลยเดี๋ยวผมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูกันนะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่ เอฟ ซี ไปดูกันว่าเขากินอะไรบ้างครับผม แทนแทน ลุงแหละ ใส่อีกอ่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับกินข้าวกันครับผม
ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศกินข้าวครับผม แต่ว่าก็มากินเขาเลยก็มากินเขาเลยหน่อย
ซุมื้อนี้แยกวงหมด
ดังละเอียดบง
ดังแยกวง
ดังแยกวงกูดังไปใส่
ดังแยกวงนิดหน่อย
แบบครับผม
แยกวงอร่อย
โอ้
มากินข้าว
นาลงเลยสีดาวสีดาวนี่ครับผม เอฟ ซี ตัวจริงนะครับผม นี่ เอฟ ซี ตัวจริงครับผม
ร้อน
เอฟ ซี ช้างครับผม
ร้อนเยอะนะ
ชอบช้างครับผม รักช้างมากครับผม แซ่บบ่ข้าวแหลม
เดี๋ยวครับนี่ครับกินข้าว
ผม ตำส้มปิ้งไก่ครับผมพี่น้องเอ้ยมกกบมกเขียดที่นั่น
บกมาใหม่ครับ
ครับมกเอาใหม่ก็มีครับผมโอ้หลายอย่างหลายแนว
เบิกเงินเดือนพิการมาได้เบิก
นั่งเลยนั่งเลยยายเมียว
ทีละเอ็ม
ย่างเลยนั่งนั่งนั่ง
คนหลายคักเลย
ตะกร้าแดงตะกร้าแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุก
อิ่มและนอนเฝ้าช้าง ท้องตึงนั่งตากระยันเขาว่ามากครับผม
นะ
เพิ่นเบิด แซ่บป่ะครับ
แซ่บอยู่ครับผม
เด้อครับผม
เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ก้อนเบิดมักตอนปลาแดกมันตินี่
วิถีชีวิตของน้องน้องๆช้างของเราครับผมที่ เลี้ยงดูแลครับผมพอที่ กินกันแบบนี้ครับผมทุกวันนะครับผม
เป็นหมื่นแล้ว นายกส่งมาให้กินเลย
เดี๋ยวคนอ้วนจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดู สีดอดุกดิกหรือว่าทองคูณต่อครับผมที่บ้านเบงครับผมเมื่อวานไม่ได้ไปครับผม สวัสดีครับพี่ เป็นตาแสบจ้าครับผมแสบหลายครับผมแสบหลายครับผมแสบหลายครับผม แสบหลายแสบหลายครับผมเดี๋ยวพาพี่ เอฟ ซี ไปดู และสดต่อหรือว่าคลิปต่อครับผมที่บ้านเบงครับผมสีดอดุกดิกนะครับผมช้าง ลูกช้างครับผม รูปหล่อด้วยครับผม เดี๋ยวพาพี่พี่ เอฟ ซี เข้าไปดูกันครับผมก็ เดี๋ยวคนอ้วนจะจะได้กลับแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมก็ ฝาก ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้ครับผมก็ขอยุติด้วยนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันไลฟ์สดหน้าหรือคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ